พี่เบ้ นี่มันอะไรกันน่ะ ข่าวเด็กกว่า10คนถูกบังคับให้ขอทานและขนส่งยาเสพติดแถมโดนทำร้ายด้วย
นั่นแหละเป็นการละเมิดสิทธิเด็กอย่างร้ายแรงเลยนะ
แต่ตอนที่แล้วพี่เบ้เล่าให้ฟังแค่คร่าวๆ วันนี้เล่าให้ฟังละเอียดกว่าเดิมได้ไหม
ได้เลย วันนี้เนี่ยพี่จะพาไปรู้จักสิทธิเด็กแบบจัดเต็ม
เริ่มจากสิทธิที่จะมีชีวิตรอดก่อนเลย
สิทธินี้ไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่นะ แต่รวมถึงการได้รับวัคซีน การรักษาพยาบาลฟรี มีอาหารครบ5หมู่ มีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย เพราะเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย
อ๋อ แบบที่โรงเรียนมีอาหารกลางวันฟรีให้เด็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว แต่น่าเศร้าที่ยังมีข่าวเด็กถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกาย ปล่อยให้อยู่ในสภาพบ้านที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
เด็กๆไม่ควรโดนอะไรแบบนี้เลยพี่เบ้ แล้วสิทธิในการพัฒนาล่ะ
นอกจากการเรียนหนังสือฟรี 15 ปีแล้ว ยังรวมไปถึงการได้ฝึกทักษะต่างๆ เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ หรือแม้แต่การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้ แต่ต้องระวังภัยออนไลน์ด้วยนะ เพราะมีเด็กถึง 400,000 คนที่เคยถูกล่วงละเมิดทางออนไลน์
แล้วสิทธิในการได้รับการปกป้องล่ะ
สิทธินี้สำคัญมาก เพราะทุกวันนี้มีเด็กอย่างน้อย1คนถูกล่วงละเมิดทางเพศ และที่น่ากลัวก็คือผู้กระทำส่วนใหญ่เป็นคนในครอบครัวหรือญาติด้วยนะ
แล้วถ้าเจอแบบเนี้ยต้องทำยังไงอ่ะพี่เบ้
ต้องรีบแจ้งสายด่วน 1387 หรือบอกผู้ใหญ่ที่ไว้ใจ และที่สำคัญอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ เพราะมีเด็กเพียง 1-3% เท่านั้นที่กล้าแจ้งตำรวจ
แล้วสิทธิสุดท้าย สิทธิในการมีส่วนร่วมล่ะ
สิทธินี้หมายถึงเด็กๆ มีสิทธิแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง เช่น อยากเรียนอะไร อยากทำกิจกรรมอะไร และผู้ใหญ่ต้องรับฟังด้วย
แบบไหนอ่ะ ยกตัวอย่างหน่อย
เช่น การที่เด็กนักเรียนรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้โรงเรียนปรับปรุงกฎระเบียบที่ไม่เหมาะสมจนสำเร็จ นี่แหละคือการใช้สิทธิ์ในการมีส่วนร่วม
แต่บางทีผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยฟังความเห็นจากพวกเราเลย
ก็จริงนะน้องมูมู แต่นี่คือเหตุผลที่เราต้องรู้จักสิทธิของตัวเอง และกล้าที่จะพูด กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ วันนี้เราได้เรียนรู้สิทธิเด็กแบบเจาะลึกกันไปแล้ว
แล้วน้องๆล่ะ เข้าใจเรื่องสิทธิเด็กกันมากน้อยแค่ไหน ใครเคยถูกละเมิด หรือได้รับความคุ้มครองที่อยากแชร์ คอมเมนต์ได้เลย เพราะสิทธิเด็กคือสิ่งที่ได้รับไม่ใช่คำพูดสวยหรู
เพราะสิทธิเด็กคือสิ่งที่ต้องได้รับไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูบ๊ายบาย